อดีตกกตนะคะก็เป็นห่วงสถานการณ์หลังการเลือกตั้งก็เรียกร้องให้เจ็ดกกตเนี่ยเร่งแก้ปัญหานี้นะคะเพราะว่ากลัวว่ามันจะบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะที่สำคัญนะคะพบว่าบัตรสีเขียวแล้วก็สีชมพูเนี่ยมันไม่ตรงกับคะแนนที่นับแบบนี้มันจะมีปัญหาเนี่ยค่ะเป็นความคิดเห็นของคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตก็มองว่าการที่มีคนออกมาประท้วงให้มีการนับคะแนนใหม่รวมไปถึงการเลือกตั้งใหม่นั้นกกตต้องรีบทำความเข้าใจแล้วก็ชี้แจงปัญหาแต่ละจุดโดยเร็วที่สุดต้องมีการแก้ไขหรือไม่แก้ไขก็ต้องบอกกับพี่น้องประชาชนสิ่งนี้แหละค่ะตนคิดว่าประชาชนเขารับได้มิเช่นนั้นประชาชนอาจไม่พอใจและจะมีการประท้วงออกไปจนกลายเป็นไฟลามทุ่งค่ะ
พยายามที่จะทำความเข้าใจ ชี้แจงประชาชน แล้วก็จุดไหนแก้ไขให้รีบแก้ไขทันที จุดไหนไม่แก้ไขก็ต้องอธิบายให้ประชาชนฟังนะครับว่า สิ่งที่ประชาชนเข้าใจนั้นเข้าใจผิดต่างๆยังไงบ้าง คือถ้ายึดหลักนี้เนี่ยผมว่าประชาชนพอรับได้ และมันจะไม่เกิดการกระจายไปทั่วนะครับ แต่ถ้าหากว่า เริ่มต้นจากการที่ไม่ชี้แจง หรือชี้แจงแล้วก็เป็นเหตุผลที่รับไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไรเกิดความล่าช้า ลักษณะของการที่จะสะสมความไม่พอใจจะเพิ่มจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับคำถามคือจะไปแจ้งเอาผิดดำเนินคดีทางอาญาตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กับทางกกต.ได้หรือไม่
ค่ะ
คุณสมชัยนะครับอดีตกกต.มองว่ามันช้านะมันต้องใช้เวลาหลายปีทางที่ดีที่สุดต้องพิสูจน์ให้ได้ครับว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่สุจริตเที่ยงธรรมขัดรัฐธรรมนูญแล้วหลังจากนั้นก็ส่งเรื่องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อส่งยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญจะทำให้เดินหน้าทางอาญาไปได้เลยครับแต่ที่สำคัญที่สุดกกต.ต้องแสดงเหตุผลให้ได้เกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งทำไมตอนนี้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์บัตรเลือกตั้งทั้งสองใบทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อมันถึงไม่เท่ากันครับ
เขาต้องรับบัตรสองใบ และเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกาใบเดียวหย่อนใบเดียว ไม่มีสิทธิ์ที่เอาบัตรออกจากหน่วยเลือกตั้งได้เลย เพราะผิดกฎหมาย ดังนั้นสองยอดต้องเท่ากัน แต่ถ้าหากว่าสองยอดนี้นะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่เท่ากันทุกเขตเลือกตั้งในประเทศไทย เป็นเรื่องครับ นะนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องซึ่งหนักที่สุด ตัวอื่นๆก็ยังเป็นเรื่องนับคะแนนไม่โปร่งใส ขานไม่เสียงดังนะครับ ขีดคะแนนผิดมันเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ